นะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะเนี่ยหมุนเวียนอยู่อย่างนี้ นั้น ทุกอย่างที่มันเป็นกับเราเกิดกับเราตรงนี้ เราสร้างกันมา ไว้แล้วทั้งนั้น หมายถึงว่าถ้าชาตินี้ไม่ได้สร้างก็สร้างไว้ที่ชาติที่แล้วนะ เตรียมไว้แล้วแต่เพียงแต่ว่า ตอนนี้ถ้าเกิดเรา ต้องการที่จะให้ รูปนามเนี่ย ไม่เป็นไปตาม ที่ เหตุปัจจัยของเขาอะไรเงี้ยเราจำเป็นจะต้องเข้าใจ เนี่ยเข้าใจปัจจะเข้าใจอะไรหลายๆอย่าง เข้าใจสังคตะอสังคตะนะสังคตะก็คือธาตุที่ปรุงแต่งทั้งหมดทั้งสิ้นที่เราเห็นทั้งหมดนะ อสังคตะก็คือนิพพานสุญญตา นะความว่างต่างๆ แล้วก็ธรรมธาตุ ที่อยู่ในความว่าง ปฐมธาตุ เยอะแยะมากมายที่ ทำให้เรา ไม่สามารถที่จะไป สังขารมันได้ไม่สามารถจะปรุงแต่งได้ ก็เป็น เราเรียกว่า อสังขตธาตุธาตุที่เราปรุงแต่งไม่ได้ ที่จริงแล้วธรรมธาตุทั้งหลายมันก็มีสองธาตุนะ ธาตุที่ปรุงแต่งได้กับธาตุที่ปรุงแต่งไม่ได้ ที่เราเห็นได้เจอได้ยินได้ฟังทั้งหมดคือปรุงแต่งได้หมด แต่ที่เรายังไม่เคยได้เห็นกันนะ อันนี้พานธาตุอย่างเงี้ยเราไม่เคยได้ไปใช่ไหม ยังไม่เคย ตรงนี้ เดี๋ยว พวกเราคงจะได้ไปกันแหละคงจะได้เห็นได้เจอ นะด้วยปัญญา อันลึกซึ้งนะ ด้วยปัญญาที่เราเข้าใจธรรมชาติตามความเป็นจริงของมันแหละ นะเดี๋ยว วันไหนที่ได้เจอกัน เซอร์จะได้ อธิบายเรื่องพลังงาน ให้ลึกซึ้ง ไปอีกนะ เพราะว่ามันบางทีมันต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการที่เราจะ อธิบายให้ฟัง บางทีมันต้องเห็นภาพบางทีมันต้องสัมผัสได้ นะ บางทีมันต้องมีสมาธิมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายฉะนั้น บางทีอาจจะต้องมาได้เจอกันบ้าง ในบางครั้ง อ่ะนั่นก็เดี๋ยววันนี้ ก็ขอ อำนาจ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะแล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนเคารพนับถือ แล้วก็ กุศลที่ทุกคน สั่งสมในแต่ละวัน นี่แหละกุศลเนี่ยสำคัญบุญกุศลตรงเนี้ยมันจะส่งผลเร็วมากนะ ส่งผลให้เรา เป็นไปตามสภาวะ ที่เราคิดปรุงแต่งไปในเชิงที่เป็นกุศลนั่นแหละ อันนี้มันเหมือนกับบังคับอ่ะเราบังคับอ่ะนะ อกุศลเนี่ย มันเหมือนกับว่าเข้ามาได้ยากแต่กุศลเข้ามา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 แล้วเก็บกักไว้ นะ ก็ทุกคนก็ ขอให้สำเร็จ สำเร็จไปแล้วอะไรนะ คิดว่าเราสำเร็จ ทั้งทางโลกและก็ทางธรรมกันทุกคนนะสวัสดี
น้อมนอบเนาะสาธุบุญเนาะ สาธุบุญแล้วก็กราบบารมีท่านมาสเตอร์นะคะ
MSR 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 น้อมนอบน้อมกราบ
ก็ตอนนี้นะ เราก็สรุปว่าทุกคนนะคะก็ไป ทำความเข้าใจนิทานธรรมะของท่านมาสเตอร์ให้แตกฉาน เพื่อให้เราเองเนาะจะได้ สร้างภพสร้างชาติโดยยังไม่ต้องถึงวันที่เราจะต้อง จากโลกนี้ไปเนาะเราสามารถสร้างสวรรค์วิมานสร้างสภาวะเศรษฐีมหาเศรษฐีได้ตั้งแต่ตอนที่เรา ยังมีลมหายใจอยู่เนาะ ถ้าเรารอว่าจะต้องเป็นสภาวะสวรรค์วิมานหรือเศรษฐีมหาเศรษฐีหลังความตายเนี่ย เราก็คงจะไม่ได้เสวยสุขนะตอนเป็นมนุษย์เนาะ ตอนนี้ทุกคนก็ไปทำความเข้าใจนะใครที่ไปไลฟ์นะคะ นี่คือสภาวะที่มาสเตอร์เล่าเรื่องของ นิทานธรรมะเนี่ยคือเรื่องราวเดียวกับที่คุณนกกับคุณอุดรเขาแชร์เมื่อกี้นะเรื่องเดียวกันนะเพราะงั้นคุณนกกับคุณอุดรเนี่ยไปขยี้ขยายเรื่องราวของนิทานธรรมะนี้ได้เลยนะใครที่ยังไม่เข้าใจนิทานธรรมะที่มีหญิงชรานะ ทำบุญด้วยดอกไม้นะคะ แล้วก็พอจบชีวิตไปแล้วก็ ไปอยู่มีสวรรค์วิมานได้เนี่ยนะแต่อันเนี้ยเราจะต้องแปลงมาใช้ณขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะ เราจะไม่รอว่า จะต้องสิ้นลมไปแล้วถึงได้ไปทำแบบนั้นนะนิทานเนี้ยคือให้มาใช้ขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่นะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ยังชอบปรารถนาความเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเพราะงั้นการสร้างสภาวะนี้ขึ้นมาเลยเนี่ยมันไม่ได้สร้างกันได้ง่ายๆนะแล้วก็ จึงบอกว่า อนุสัยมันมีส่วนเนาะอย่างเมื่อกี้คุณนกบอกว่า เราทุกคนเนี่ยแต่ความว่างทั้งหมดเนี่ยเรื่องราวของความว่างเนี่ยต้องให้เครดิตมาสเตอร์นะ เพราะว่าในความเป็นสแตมเองเนี่ยถ้าไม่มีระบบ MSR ไม่มีมาสเตอร์มาสอนไม่มีชิ้นงานพลังเนี่ยความว่างเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆอันเนี้ยหลายๆคนเข้ามาในเนี้ยจะรู้ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆมันไม่ได้ว่าจะว่างกันได้ง่ายๆนะจากนะจะแตมจะให้ทุกคนเนี่ยลองแบ่งเราเนี่ยเป็นสองฝั่ง ฝั่งที่ชอบปรุงลบเนาะเทาๆนะคะลบเครียดแค้นชิงชังเคืองขุ่นอิจฉาอย่าเอาคืนอะไรขึ้นมาปุ๊บก็ปรุงลบปรุงลบปรุงลบฝั่งเนี้ย มันคือฝั่งที่เราอ่ะ ถูกสอนกันมาหรือพากันคิดมาตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้นะต้องเป็นแบบนี้นะถ้าปีนี้ชงชีวิตก็ต้องชงก็ต้องแย่นู่นนี่นั่นเนี่ยสมมุตินะ เหมือนกันเวลาเป็นโรคแบบนี้ถ้าเกิดมีอาการแบบนี้เธอต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะเราก็จะปรุงไปในเชิงลบไปหมดเลยนะคราวนี้เราก็ต้องมาใช้คาถาเพิ่มกุศลก่อน เป็นคาถาความว่างก่อนก็ต้องสติ MSR ว่างให้เรามาอยู่ตรงกลางๆก่อนแล้วก็ลดระดับแห่งการปรุงลบเราเนี่ยลดลงมาก่อนลดเพื่อที่เราจะต้องมาว่างๆมาลดสภาวะทุกอย่างแล้วก็ข้ามมาอยู่ฝั่งที่เป็นความสุขความสำเร็จความร่ำรวยความที่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆลบปุ๊บแล้วเราจะมาเป็นเศรษฐีเลย ใน โซเชียลมีเดียเนี่ยเขาคุยกันเรื่องของกฎแรงดึงดูด เห็นไหมสังเกตไหมเขาใช้กฎกันมาเยอะแยะมากมาย คนที่ไปซื้อคอร์สไม่รวยเท่ากับเจ้าของคอร์สเจ้าของคอร์สคือซื้อหนังสือไปเรียนต่างประเทศมาแล้วก็มาเปิดคอร์สเขาไม่ได้เข้าด้วยสภาวะเขามาสอนด้วยองค์ความรู้ที่มีเนาะ แต่ของเราเนี่ยสอนให้เข้าถึงสภาวะเพราะฉะนั้นสภาวะเศรษฐีมหาเศรษฐีมันต้องเข้าด้วยสภาวะมันไม่ได้เข้าด้วยความคิดเพราะว่าถ้าเราเข้าด้วยความคิด เราดูดมันก็ดูดความคิดเหมือนเดิมๆถ้าเราไม่ได้ว่างจริงๆสภาวะเราไม่ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีจริงๆเวลามันดูดมามันก็ดูดเรื่องราวที่เราคิดอยู่นั่นแหละที่เรารู้สึกนั่นแหละเราอาจจะคิดว่าเราคือเศรษฐีมหาเศรษฐีแต่สภาวะของเรามันขาดแคลนมันก็ดูดแต่ความขาดแคลนมาให้เราวันนี้ MSR นำพาให้เราเจอสภาวะเศรษฐีมหาเศรษฐีจริงๆสภาวะแห่งความว่างจริงๆเพราะฉะนั้นมันก็จะ MSR มันก็เป็นเนื้อเดียวกันกับเรื่องนั้นจริงๆทุกคนจะทำงานด้วยความว่างและเก็บกุศลทั้งวัน เงินที่ได้จากการทำงานจะเป็นเงินกุศลดังนั้นเราจะไม่ใช้เงินกุศลนี้ไปซื้อนะในสิ่งที่คือพอมันสุขแล้วเนาะ พอสุขแล้วเราไม่ต้องเอาเงินที่สุขแล้วไปซื้อของให้มันสุขเมื่อก่อนคือเป็นแบบนี้อาจารย์จะอธิบายว่าเมื่อก่อนเราต้องทำงานด้วยความทุกข์ ว่าเมื่อไหร่จะได้งานได้เงินเมื่อไหร่จะวันหยุดคือทุกข์ร้อนกับการทำงานแล้วเงินที่ได้มันก็เป็นเงินทุกข์ๆแล้วก็เอาเงินทุกข์ๆเนี่ยไปซื้อไปอยู่ไปกินเพื่อปนเปื้อให้เราสุขสุดท้ายก็ต้องวนเวียนกลับมาทำงานทุกข์ๆเพื่อเอาเงินทุกๆไปหาซื้อของให้มันสุข แต่ MSR คุณกำลังสร้างกุศลทำงานเก็บกุศลสร้างกุศลถึงพร้อมเงินที่ได้จะเป็นเงินแห่งความสุขเงินกุศลดังนั้นทุกคนรวยขึ้นอัตโนมัติ เงินได้น้อยได้นิดได้ร้อยได้พันได้หมื่นได้แสนได้ล้านทุกๆบาททุกๆยอดเงินได้มาด้วยความกุศลด้วยความสุขดังนั้นเวลาจะซื้ออะไรก็แล้วแต่เราจะซื้อเฉพาะ สิ่งที่จำเป็นเราจะไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยในสิ่งที่มันไม่ใช่คือเราไม่ต้องไปหาซื้อของที่จะมาปนเปื้อเราเพราะมันสุขแล้วแล้วเงินที่ได้มามันก็เป็นเงินสุขๆเงินกุศลเนาะอันนี้ก็ฝากไว้ทุกคนว่า ใครที่เข้าคนที่ออกมาไลฟ์แล้วเข้าถึงสภาวะเศรษฐีมหาเศรษฐีแล้วเข้าใจตรงนี้นะให้ไปขยี้ขยายเรื่องราวของ หญิงชราที่ว่าทำบุญด้วยดอกไม้เนาะวันนี้สแตมเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยร่วมบุญกับผู้จบกิจ